จริงและถอนจริง
แยกแยกแล้วว่า
แล้วทางทางแพลตฟอร์มเนี่ยก็โอนเข้าธนาคารประมาณครึ่งชั่วโมงเงินเข้าแล้วครับ
นั่นแหละแต่ว่า หายไม่รู้ไม่เข้าใจ
จากหลังจากที่ทำภารกิจเสร็จ
แยกฝั่ง
อ่า อันนี้เราก็เชื่อเขาแล้วเพราะว่าผลลัพธ์มันเกิด
แยกสามกลุ่มนะ สรุปนะครับไหนใครเป็นผู้เป็นผู้แทนได้
อ่า
นะครับ แยกเมื่อกี้เนี้ยไปแยกกลุ่มผมหน่อยนึง คือเขียนหัวกระดาษหัวหัวกระดาษ ว่าอันที่หนึ่งเนี่ยคือ
ไปแจ้งความ
ไปแจ้งความแล้ว
ร้องทุกข์แล้วที่
เขียนหัวกระดาษแล้วไปแจ้งความแล้ว
สภ ท้องที่
ปากกา
ไปแจ้งความแล้วมีใครไปแจ้งความแล้วแล้วแจ้งที่โรงพักไหน
อ่าปากกา อืม
ข้อแรกนะ
รายชื่อนะครับรายชื่อ
เออชื่อผู้แจ้งความร้องทุกข์แล้ว
คือแจ้งแล้ว
ผู้
คือแจ้งแล้วแจ้งความแล้วพวกนี้
แจ้ง
แจ้งความแล้วอ่ะ
ความแล้ว
แล้วคือรายละเอียดต้องการรู้ชื่อแล้วก็
หนึ่งชื่อ
แล้วก็แล้วก็โรงพัก
ชื่อ
โรงพักชื่อคนรับแจ้ง ชื่อพนักงานสวนนะนะ
นามส
ชื่อนามสกุล
กุล
เออ แล้วก็
แล้วก็โรงพัก
อ่าโรงพัก
ทีนี้ดูฝ่ายผมก่อนนะ
ครับ
ฝ่ายผมก่อนคือผมอยากรู้ชื่อคนลงชื่อโรงพัก
ที่โรงพักอ่ะ
แล้วคนรับแจ้ง
คนคนรับแจ้งออกคนรับแจ้งคือเจ้าหน้าที่ที่นั่น
ใช่ครับ
โรงพัก
พนักงานสอบสวนนะฮะนี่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 ฝ่ายผมก่อนเอาฝ่ายผมก่อน
พมส
ครับ
ฝ่ายผมก่อน
ครับ
คือชื่อคนรับแจ้งโรงพัก ถ้ามีเบอร์โทรด้วยก็ใส่ไป
เบอร์โทรพนักงานสอบสวน
แล้วต่อไปคือ ข้อมูลก็คือคือคนที่แจ้งคนที่ว่าใครแจ้งแล้วล่ะก็มีข้อมูลเงี้ยชื่ออะไร
อืม
คนที่มาแจ้งชื่ออะไร แล้วไปแจ้งกับใคร คือเอาชื่อตำรวจคนนั้นใส่ต่อท้ายด้วย เขียนห่างกระดาษมีหลายใบไม่ต้องอย่าได้กังวล เขียนเพราะว่าเขียนติดกันเดี๋ยวมันเป็นเห็นเป็นข้อข้อข้อมา
ครับ
ไอ้คนนี้ไอ้ที่แจ้ง แล้วไอ้นี้
ยังไม่แจ้ง
ยังไม่แจ้ง นะยังไม่แจ้ง แล้วก็เอาแม็กเย็บกระดาษ เป็นชุดๆไว้ ทั้งสองอย่างนะ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ว่าแจ้งแล้วไม่มีหลักฐาน ไม่รู้ว่าจะมีมั้งก็เลยตั้งสมมติฐานไว้ก่อนว่าน่าจะมี แจ้งแล้วไม่มีหลักฐานจากโรงพัก จะได้จัดกลุ่มว่ามันอยู่กลุ่มไหนสองกลุ่มนี้ นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวตอนนี้แยกกลุ่มสามกลุ่มนะครับ ถ้าใครมีเอ่อใครที่ไม่เคยแจ้งเลยเอ่อแจ้งแล้วอยู่กลุ่มแรกครับ จัดกลุ่มนี้เลยครับ เขาจะทำงานได้เร็วขึ้น
แจ้งแจ้งแล้วอยู่ แจ้งแล้ว